โอเค ก็วันนี้นะครับจะมาเปลี่ยนแบต เอส อาร์ กันนะครับ ที่เปลี่ยนเพราะว่าอายุการใช้งานน่าจะถึงแล้ว ผมซื้อรถมาประมาณ สี่ ปีเกือบ ห้า ปีไม่เคยเปลี่ยนเลย แต่อาการที่รู้ว่าแบตเริ่มเสื่อมก็ได้ปรึกษากับพี่ๆในกลุ่มนะฮะ ถามไปทางร้านเนี่ยก็น่าจะเป็นแบต แต่ให้ลองเปลี่ยนแบตก่อนนะครับ อาการคือแบบนี้นะครับ เนี่ยเวลาผมผมเปิดกุญแจใช่ไหมครับ ปกติถ้าบิดปุ๊บเนี่ยไฟมันจะสว่างนะครับ แล้วก็จะไม่มีเสียง แต่พอแบบพอแบตเสื่อม คือหนึ่งในอาการที่เจอนะ นะฮะ ไฟจะไม่ค่อยสว่างแล้ว มันติดนะแต่ไม่ค่อยสว่าง แล้วก็แบตจะมีเสียงมาจากตรงใต้เบาะเลยนะครับ เพราะแบต เอส อาร์ อยู่ใต้เบาะเนาะ เดี๋ยวลองปิดนะครับ อ่ะ วิธีการง่ายๆครับ คือแบตอยู่ใต้เบาะใช่ไหม เอาเบอร์ สิบสอง นะฮะ ไขตรงใต้เบาะนี้ก่อนนะครับ สองฝั่ง ไขไขเนาะ เก็บไว้นะเหมือนกันฝั่งนี้เบอร์สิบสองอ่ะ แล้วก็วิธีการคือก็สไลด์เบาะไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็หงายขึ้นมาเนาะ มันจะมีแง่งของเบาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ อ่ะ เชิญครับ ตากล้อง นี่คือแบต เอส อาร์ ที่ติดรถมาเลยนะครับ จากโรงงานเนี่ย ผมบอก ผมเปิดปุ๊บใช่ไหม มีเสียง เนี่ย เห็นไหมฮะ มีเสียง แล้วก็วิธีการถอดขั้วแบตก็เป็นกิ๊บง่ายๆครับ กดตรงนี้แล้วก็เลื่อน ดึงออกมา เนี่ย ง่ายๆเลย ออกเลยนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ กิ๊บ ผมไม่รู้เรียกอะไร ไม่ใช่ช่างเนาะ ก็เรียกว่าได้เป็นกิ๊บของแบตเตอรี่ละกันนะครับ เสียบไปง่ายๆเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าแบตเริ่มหมดอายุเนี่ย อันนี้คือที่ผมลองอ่านมาเนาะ มันจะมีอาการบวมเนาะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยแบตไม่ได้บวมนะ บวมมันจนไปดันไอตัวข้างล่างใต้เบาะนี่เลยนะครับ จนเป็นรอยนะฮะ Made in Japan เนี่ยเริ่มบวมเริ่มมีไม่แน่ใจว่าใช่อะไรซึมออกมาจากตัวแบตหรือเปล่านะครับ หมดอายุ โดยทั่วไปเขาบอกว่าประมาณ สองหรือสาม ปี แต่ของผมก็ลากใช้มายาวเหมือนกันเนาะ สี่ห้า ปี <laughs> ก็เลยมีอาการเห็นชัดเจนนะ อันนี้แบตเก่าอ่ะทีนี้แบตใหม่นะครับ แบตก็มีหลายรูปแบบแหละนะครับ ใครจะไปเปลี่ยนกับยามาฮ่าสแควร์แถวแถวบ้านก็ได้ หรือว่าจะสั่งซื้อจากร้านนะครับ ที่เขาขายก็ได้นะ ของผมก็เป็นยี่ห้ออันนี้นะครับ Made in Thailand เนาะ ราคาก็ย่อมยาวกว่า ราคาก็สอบถามได้ที่ร้านนะครับ อ่ะ วิธีการก็เหมือนกันนะครับ เสียบกลับไปง่ายๆเลย เพราะว่าเขาทำขั้วทำอะไรต่างๆมาให้เหมาะอยู่แล้วนะครับ ก็แค่หันตรงหน้านะครับ ให้ตรง แล้วก็เสียบเข้าไป ตรงนี้ง่ายๆเลย กึ๊บ เนาะ กึ๊บ อ่ะ แค่นี้จริงๆนะครับ แล้วก็วางลงไป <coughs> จะให้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างแบตใหม่นะฮะ เสียบไปปุ๊บ เห็นไหมความสว่างของไฟต่างกันนะครับนะให้ดูทีละนะครับ แล้วก็ที่ที่แบตก็จะไม่มีเสียงอะไรต่างๆ เงียบกริบนะครับเนี่ยวิธีการเปลี่ยนแบตแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็ใส่เบาะกลับไปเหมือนเดิมเช็ดนิดนึงก็ได้ทำความสะอาดหน่อย นะฮะแล้วก็ใส่ กลับไปเหมือนเดิมเสร็จแล้ว ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ ใส่น็อตสิบสองกลับเข้าไป เหมือนเดิม สองฝั่ง โอเค อ่ะนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะเหมือนเดิม น่าจะช่วยได้เหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการเปลี่ยนแบต พอช่าง โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ
เรียบร้อยว่า
ขอรูปหน้าหน่อยเฮ้ย
กดปุ่ม